ค่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันต่อนะรวมถึงการเตรียมความพร้อมรับมือพายุแกมีที่จะเข้ามามีอิทธิพลและก็ผลกระทบบ้างนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยซึ่งทางกรุงเทพมหานครเองที่รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบไปเมื่อช่วงที่แล้วนะคะได้เตรียมความพร้อมแล้วก็มีแนวทางต่างๆนานาในการรับมือกับพายุลูกนี้นะคะในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาติดตามในช่วงของแกะรอย 1,095 วันกับผู้ว่ากทมค่ะ ค่ะและผู้ที่จะมาให้ข้อมูลได้ดีที่สุดนะคะก็คือกรุงเทพมหานครเองวันนี้ได้รับเกียรติจากโฆษกกรุงเทพมหานครนะคะคุณวสันต์มีวงศ์ค่ะต้อนรับคุณวสันต์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
ครับสวัสดีครับคุณนายาครับ
ค่ะนี้ต้องถามภาพรวมด้วยนะคะ
ครับ
การเตรียมรับมือนะคะพายุจะเข้ามานะคะในปลายสัปดาห์นะเห็นบอกว่าถนนหนทางในช่วงที่เราเจออุทกภัยใหญ่ปีที่แล้ว
ครับ
นะต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เตรียมพร้อมอย่างดีเลย
เรื่องการรับมือในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 8 นะครับซึ่งเป็นช่วงที่พายุแกมี่เนี่ยนะครับซึ่งก็จะขึ้นที่เวียดนามช่วงวันที่
ค่ะ
6 ก็จะส่งผลนะครับกระทบถึงประเทศไทยไม่เฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับก็เกือบจะทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าในส่วนกรุงเทพมหานครเนี่ยเมื่อเช้านี้ท่านผู้ว่าเองก็ได้ ประชุม ในส่วนของท่านผู้อำนวยการเขตท่านผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำแล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของพื้นที่ที่เป็นจุดอ่อนนะครับให้เข้าไปประจำในพื้นที่ก่อนนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องสูบน้ำเครื่องไม้เครื่องมือที่ต้องเตรียมการเพื่อใช้ในขณะเดียวกันก็ให้มีการเตรียมบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ของเราที่จะต้องปฏิบัติงานในช่วงเวลานั้นนะครับก็คิดว่าในช่วงระยะ2อาทิตย์นี้คือส่วนที่กรุงเทพมหานครเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ในระดับสำนักงานเขตก็ดีหรือสำนักการระบายน้ำคงต้องเตรียมการแล้วก็ทำงานกันอย่างหนักนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างไรก็ตามผมเรียนว่า ปัญหาอาจจะต้องกระทบกับพี่น้องประชาชนแน่นอนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่านผู้ว่าก็บอกว่าต้องให้กระทบกับประชาชนให้น้อยที่สุดครับ
เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพายุยังไม่เข้าเลยนะคะฝนตกอย่างเดียวฝนตกหนักลงมาก็ทำให้มีปัญหาเรื่องของการจราจร
ครับ
เรื่องของการแก้ปัญหา จุดที่มีฝนตกแล้วก็น้ำท่วมขังการจราจรติดขัดกรุงเทพมหานครเตรียมแผนไว้ยังไงบ้างคะ
คือน้ำท่วมขังเนี่ยผมเรียนว่าก็เป็นปัญหาที่ ถ้าฝนตกในปริมาณที่มันมากนะครับเหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเรียนว่าก็จะต้องมีการท่วมขังรอระบายนะครับแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่ได้เรียนกับพี่น้องประชาชนก็คือจะไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
2-3 ชั่วโมงนะครับในจุดที่มากที่สุด
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยบังเอิญว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับฝนไปตกในช่วงเย็นช่วงที่เลิกงานพอดีนะครับก็ทำให้เรื่องของน้ำท่วมขังไปพันกับเรื่องการจราจรซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนในการจราจรก็ติดขัดอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็พื้นที่จุดอ่อนเนี่ยอย่างเช่นวิภาวดีอย่างเงี้ยนะครับที่ปริมาณน้ำฝนท่วมขังนี่ก็เป็นจุดที่ลงทางด่วนพอดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งผมเรียนว่าในเรื่องนี้เนี่ยนะครับกรุงเทพมหานครเองก็ได้เตรียมเจ้าหน้าที่เทศกิจในการที่จะสนับสนุนภารกิจของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในการอำนวยการจราจรนะครับท่านผู้ว่าได้สั่งการส่วนที่2ก็คือเตรียมในเรื่องของ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่กองโรงงานช่างกล
ค่ะ
ที่จะได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือกรณีที่รถพี่น้องประชาชนเกิดเสีย
ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็เตรียมเจ้าหน้าที่สปภ.นะครับในการที่จะเข้าไปประจำในพื้นที่ถนนที่เป็นจุดอ่อนด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าในส่วนนี้นะครับก็คงต้องประสานกันกับทางบกจร.นะครับคือ
ค่ะ
ค่ะ
ตำรวจจราจรหรือตำรวจบชน.ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ต้องดูแลภารกิจในส่วนกรุงเทพมหานครในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับ
อันนี้เป็นแผนเฉพาะหน้าเวลาที่อย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาฝนตกลงมาแล้วน้ำท่วมขังในจุดเสี่ยงต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมคะ
คือแผนปกติของกทมที่มีอยู่เลย
แล้วค่ะ ค่ะ
คือจริงๆถ้ากรณีของอุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะมีโอเคช่วงระดับกลางนะครับหรือในปริมาณมากที่เราคาดการณ์
ค่ะ
ก็เตรียมทั้งในส่วนสำนักงานเขตและก็ส่วนกลางฉะนั้นจะเห็นว่าในถนนสายหลักเนี่ยนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนว่าพอกทมออกไปทำงานเนี่ยคนจะไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ก็จะเห็นเหมือนว่าเป็นพี่น้องประชาชนมามุงดูกัน
อืม
จริงๆเป็นเจ้าหน้าที่กทมทั้งหมดเพราะเราไม่มีเสื้อที่จะเขียนว่ากทมนะครับ
อืม ค่ะ
วันนี้ท่านผู้ว่าเองก็ได้ ออกเสื้อมานะครับเป็นเรื่องคนกทมคนสู้น้ำอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับที่จะให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการภาคสนามทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
ได้
เห็นแจกแสนกว่าตัวใช่ไหมคะให้เจ้าหน้าที่ใส่
ก็อาจจะไม่ถึงแสนตัวเพียงแต่ว่าคือก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับอปปร.ที่จะมาร่วมปฏิบัติภารกิจนะครับเทศกิจหรือเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนต่างๆที่จะปฏิบัติภารกิจในช่วงเวลานั้น
ค่ะ ค่ะ อันนี้ใส่เพื่อว่าให้เป็นอะไรคะเป็นสัญลักษณ์เป็นเจ้าหน้าที่
ให้รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกทมหรืองั้นป่ะคะ
คือผมเรียนว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะครับกับข้าราชการเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครซึ่งก็เหน็ดเหนื่อยมากนะครับในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามต้องเรียนพี่น้องประชาชนว่าเขาไม่ได้หลับได้นอนนะครับตี
ค่ะ
ค่ะ
สองตีสามตีสี่ตีห้าเพื่อจะเอาน้ำลงจากผิวการจราจรให้ถึงว่าช่วงเช้าเนี่ยพอพี่น้องประชาชนออกจากบ้านมาทำงานน้ำต้องไม่มีบนผิวจราจรให้การเดินทาง
ค่ะ ค่ะ
สะดวกคือถ้าท่านต้องติดตอนเย็นด้วยช่วงฝนตกแล้วเช้ามาก็ติดอีกเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแล้วก็ท้ายที่สุดมันก็จะเกิดความเสียหายมากกว่าที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ก็คนก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเห็นแต่หน่วยงานอื่นมาทำงานแล้วคนกทมไปไหน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆภารกิจหลักทั้งหมดนะครับแล้วการทำหน้าที่ผมเรียนนะครับว่า ไม่ได้เรียนในฐานะโฆษกกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
เรียนในฐานะคนที่เห็นการทำงานเพราะอยู่กับการทำงานทุกครั้งที่ผู้ว่าลงพื้นที่ก็จะเห็นนะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนแม้กระทั่งช่วงกลางดึกเนี่ยผู้ว่าก็ออกไปเพียงแต่ว่าไม่ได้มีภาพข่าวออกสื่อมวลชนเท่านั้นนะครับเพื่อไปดูและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทั้งในส่วนสถานีสูบน้ำทั้งที่ส่วนอยู่บนส่วนของผิวการจราจร
ค่ะ ค่ะ
ที่เอาน้ำลงจากผิวการจราจรแต่เพียงแต่ว่าพอเราไม่มีแบบฟอร์มพอเราไม่มีสัญลักษณ์นะไม่ใช่แบบฟอร์มนะที่
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเสื้อหรือเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นคนกทมเนี่ยก็เลยมีการตั้งคำถาม
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นตรงนี้ก็ทั้งในเรื่องของการให้ความเป็นธรรมนะครับกับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการที่จะต้องสร้างภาพลักษณ์องค์กรด้วยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยองค์กรกทมเหมือนกับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นจำเลยไหมจะเรียกว่ายังไงดีครับเหมือนกับว่ากทมเหมือนไม่ได้ทำหน้าที่ของตนเองทั้งที่
ค่ะ
ค่ะ
ผมเรียนนะครับยืนยันว่าทุกคนนะครับทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะการใส่เสื้อของเจ้าหน้าที่ของกทมครั้งนี้เป็นการทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าให้ประชาชนอุ่นใจด้วยไหมคะว่า ตอนนี้กทมเตรียมพร้อมและรับมือ ไม่ว่าจะเป็นพายุฝนตกมาพร้อม
ก็แน่นอนครับเพราะผมคิดว่าความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชนกับกรุงเทพมหานครนะครับคือกรุงเทพมหานครอาจจะไม่มีชีวิตแต่ว่าบุคลากรกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับคือคนที่ต้องออกไปทำงานให้บริการประชาชน
ค่ะ
ค่ะ
ประชาชนก็จะมั่นใจจะอุ่นใจมากขึ้นคือบางครั้งเนี่ย ท่านผู้ว่าก็ได้สั่งการมาตลอดเป็นนโยบายเลยนะครับว่า
ค่ะ
เวลารถฝนตกน้ำท่วมขังให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยไปช่วยอำนวยการจราจรกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรนะครับแล้วก็ให้ใส่เสื้อนะที่เป็นสัญลักษณ์บางทีรถพี่น้องประชาชนเสียช่วยเข็นนะครับเจ้าหน้าที่สปพออกไปปฏิบัติงาน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรความหลากหลายในเรื่องของเสื้อที่ใส่นะครับแล้วบางครั้งก็คิดว่าเป็นหน่วยงานอื่นอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ก็เลยให้เป็นเสื้อยืดที่เป็นแบบเดียวกันครับ
ค่ะ ข้างหน้าอกเนี่ยจะเขียนว่าอะไรคิดไว้แล้วหรือยังคะเพราะว่าอย่างตำรวจก็มีคำว่าตำรวจนะที่เราเคยเห็นกันมา
เอาข้างหลัง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้
ช่วงน้ำท่วมเห็น
ก็
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ออกไป
เป็นคนกทมคนสู้น้ำนะครับอยู่ด้าน
คนสู้น้ำคนกทมคนสู้น้ำ
ครับ ครับก็คือความหมายก็คือว่า สู้กับปัญหาที่เกิดจากน้ำเพื่อให้พี่น้องประชาชนเองเนี่ยได้มีความสุขได้ปลอดภัยนะครับอาจจะไม่สุขมากนักนะในช่วงเวลานี้เพราะว่าต้องเรียนว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันใหญ่มากนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยที่ผมเรียนก็ไม่ได้หมายถึงมาแก้ตัวแต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราตอบไม่ได้เลยล่ะครับถ้าหากว่าระบบของเรามีปัญหาเจ้าหน้าที่ของเราไม่ทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าน้ำจะแห้งบนผิวการจราจร 2-3 ชั่วโมง
อืม
นะครับเพราะว่ามันแห้งในตอนกลางคืนจะบอกว่าแห้งเพราะแสงอาทิตย์ก็ไม่ได้เพราะช่วงกลางคืนก็ไม่มีดวงอาทิตย์ไม่มีความร้อนที่จะทำให้น้ำระเหยไปได้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ใช่ไหมคะเสื้อที่ทางโฆษกวสันต์บอก
อืม
อันนี้ผู้ว่าใส่เลยนะครับ
เพราะว่าใส่โชว์เลยนะ
นะครับแต่ว่าเห็นว่ามีข้อเสนอว่าอยากให้ใส่ให้มีข้างหน้าด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ให้มีข้างหน้าด้วยเพื่อจะได้เห็นด้วย
อ๋อมีแต่ข้างหลังอย่างเดียว
ฮะดังนั้นต้อง
ค่ะ
หันหลังถึงจะเห็นนะครับ
ค่ะคนกทมคนสู้น้ำท่วม
ค่ะถ้า
ครับ
อันนี้
ประชาชนเห็นก็สามารถขอความช่วยเหลือกับเจ้า
ค่ะ
ได้เลยครับ
หน้าที่ได้เลย
ได้เลยครับว่ามีหน้าที่ให้บริการพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ต้องมาดูใกล้ๆหน่อยนะคะเจ้าหน้าที่บางคนยืนหันหน้าเนี่ยมองไม่เห็น
ฮะคือต้องหันหลังคุยกันอย่างเดียวถึงจะเห็นกทมนะครับ
ค่ะ ต้องหันหลังคุย หันหน้าคุยกันจะเหมาะกว่านะ
ค่ะ
อันนี้ความหมายคนกทมคนสู้น้ำเนี่ยไม่เพียงเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะเห็นทางท่านบอกว่าต้องเป็นความร่วมมือของคนในกทมจริงๆด้วย
<laughs> ครับ ครับ คือผมเรียนว่าช่วงของผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยเป็นช่วงที่เราจะเห็นว่าการร่วมมือจากภาคประชาคมต่างๆพี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยในเรื่องที่มันเกี่ยวกับเมืองเนี่ยหลายภารกิจโดย
ค่ะ
ค่ะ
เฉพาะในส่วนที่เป็นภารกิจใหญ่ๆช่วงเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองนะครับเราก็ได้เห็นภาพซึ่งผมว่าช่วงชีวิตผมเนี่ยนะครับก็เพิ่งจะเห็นในวันนั้นนะครับที่คนมาเป็นหมื่นๆคน
ค่ะ
มาโดยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วยกันดูแลทำความสะอาดกรุงเทพที่เป็นบ้านของตัวเองด้วยมือของตัวเองเพราะว่ามาช่วยกันพาแปรงมาพาผงซักฟอกพากระป๋องน้ำมา
ค่ะ
ช่วยกันขัด
ค่ะ
หลังน้ำลด
นะครับ หลังช่วงนั้นเป็นช่วงเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้น
อ่ะค่ะ อ๋อด้วยค่ะ
นะครับช่วงเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นก็มาช่วยกันผมเชื่อว่าน้องๆที่เป็นเยาวชนคนหนุ่มคนสาวหรือหลายๆท่านที่อยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้เคยทำงานพวกนี้นะครับทำความสะอาดบ้านเพราะว่าจะมีคนที่รับใช้หรือทำส่วนนี้แทนแต่ว่าพอหลังจากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นพอหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนได้ออกมาช่วยกันไอ้ตรงนี้นะครับก็ถือว่าได้เผยแพร่ภาพข่าวไปทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมว่าเป็นความภาคภูมิใจของไม่เฉพาะคนกรุงเทพนะครับคนไทยทั้งประเทศแล้วก็ฝรั่งหรือคนต่างชาติที่ก็มองเห็นว่าเอ๊ะทำไมประเทศไทยหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่มันรุนแรงขนาดนั้นเราถึงฟื้นตัวได้เร็วขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ฟื้นตัวเพราะการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งในกรณีช่วงน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า 5 ทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง น้องๆเยาวชนคนหนุ่มคนสาวคนทำงานคนทุกวัยไปช่วยกันตักทรายใส่กระสอบ
อ๋อที่สายไหม
นะครับที่สายไหมตรงโรงเรียนวิทยาวรรณาลัย
ค่ะ อืม
ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นภาพที่ปรากฏไปทั่วโลกนะครับว่า
ค่ะ
นี่คือการมีส่วนร่วมนะครับของพี่น้องประชาชนคนไทยโดยท่านผู้ว่าเองเนี่ยเพียงแต่ว่ากรุงเทพมหานครท่านผู้ว่าเนี่ยมีนโยบายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดพื้นที่ในเรื่องที่จะให้พี่น้องประชาชนได้แสดงออกถึงจิตของการเป็นผู้ให้จิตของการเสียสละจิตของการที่จะร่วมกันในการรักบ้านรักเมืองแล้วก็แสดงออกผ่านช่องทางต่างๆซึ่งเป็นเรื่องจำเป็นความสำเร็จในเรื่องของการที่จะจัดการผมว่าไม่เฉพาะเรื่องของเทพนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านเมืองทั้งเรื่องของประเทศด้วยเนี่ยถ้าให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันจะเกิดความสำเร็จที่ยั่งยืนครับ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจาก ประชาชนนะภาคประชาชนภาคประชาสังคมที่ท่านโฆษกบอกนะคุณจิรวรรณ
ค่ะ
รัฐทางกทมกับภาครัฐอย่างกบอเองหรือกรมชลประทานแล้วคะจะเห็นภาพของการไปประสานกันเพื่อเตรียมรับมือปัญหาใหญ่ๆอย่างน้ำท่วมมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ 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 คือจริงๆกทมก็เป็นคณะกรรมการอยู่ในกบออยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยในประเด็นเรื่องเป็นแนวทางเรื่องนโยบายเนี่ยผมคิดว่าก็มีการคุยกันในที่ประชุมอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้อาจจะมีความต่างในเรื่องของการให้สัมภาษณ์นะครับเราอาจจะเห็นในข้างนอกซึ่งก็อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวแต่ผมคิดว่าในหลักการแล้วเนี่ยกบอเองก็ กรุงเทพมหานครก็เสนอข้อคิดความเห็นนะครับกบอเองก็มีข้อเสนอความเห็นอย่างไรก็หารือกันในที่ประชุมกบอนะครับการบริหารจัดการน้ำเนี่ยต้องเรียนว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยทำงานร่วมกับกรมชลประทานมานานนะครับนานมากไม่ใช่รัฐบาลนี้ทุกๆรัฐบาลในอดีต
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผู้ว่าสุขุมพันธ์หลายผู้ว่ามาแล้วเพราะว่าการที่จะบริหารจัดการน้ำเนี่ยไม่สามารถกรุงเทพมหานครทำลำพังไม่ได้กรมชลประทานก็ไม่สามารถทำลำพังได้ในการที่จะเอาน้ำออกสู่ทะเลเพราะกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ปลายน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นที่ราบลุ่มแล้วก็จะต้องดึงน้ำออกทางทะเลฉะนั้นจะเห็นว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับระบบกรุงเทพมหานครก็จะเป็นระบบปิดล้อม
ค่ะ
ในริมเจ้าพระยาเราก็มีเขื่อน77กิโลนะครับไปจนถึงคลองมหาสวัสดิ์ไปจนกระทั่งน้ำที่ลงจากคลองมหาสวัสดิ์ก็เข้าคลองทวีวัฒนาในฝั่งตะวันออกเราก็มีเขื่อนนะครับ แนวฝั่งตะวันออกในการที่จะป้องกันน้ำท่วมตั้งแต่พื้นที่คลองหกวาสายล่างที่เป็นรอยเชื่อมระหว่างปทุมธานีกับกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ก็จะมาตามถนนหทัยราษฎร์นะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหทัยมิตรหทัยราษฎร์ก็คือในพื้นที่เขตคลองสามวา
ค่ะ
เลี้ยวเข้าถนนหทัยมิตรก็ในพื้นที่เขตคลองสามวานะครับแล้วก็เลี้ยวขวามาทางถนน นิมิตรใหม่นะครับในพื้นที่เขตคลองสามวาจนมาถึงเขตมินบุรีเลี้ยวเข้าถนนประชาร่วมใจเข้าไปที่ประตูระบายน้ำนะครับออกมาที่ถนนราชอุทิศ
ค่ะ เออ
เข้าถนนร่มเกล้าไปจนถึงถนนกิ่งแก้ว
ค่ะ
แล้วก็ไปสุดสมุทรปราการนี่คือระบบปิดล้อมของกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
นะครับที่มีคันในกั้นน้ำในฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกก็มีเขื่อน77กิโลริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งสองฝั่งครับ
ค่ะ ค่ะก็อันนี้พูดถึงฝั่งตะวันออกที่ตอนนี้กรุงเทพมหานครต้องรับน้ำจากปทุมธานีด้วยแล้วก็เห็นว่าทางผู้ว่ากทมเนี่ยเป็นห่วงพื้นที่นี้มากที่สุดในตอนนี้เลย
ครับ ครับ ก็ต้องยอมรับว่าพี่น้องชาวหนองจอกนะครับพี่น้องชาวคลองสำวานะครับมีนบุรีบางส่วนหรือลาดกระบังณขณะนี้เนี่ยที่อยู่นอกคันกั้นน้ำเนี่ยได้รับผลกระทบจากกรณี
ค่ะ คือตอนนี้ได้รับผลกระทบแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้ฮะ น้ำท่วมขังอยู่มากนะครับซึ่งก็ต้องเรียนว่าน้ำเนี่ยที่จะ นอกคันกั้นน้ำเนี่ยระดับน้ำสูงกว่าในคันกั้นน้ำ
ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าเป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าเราจะต้องพร่องน้ำทางด้านในในส่วนที่เป็นคลองแสนแสบนะครับตั้งแต่ช่วงตอนมินบุรีนะครับ
ค่ะ
มาจนกระทั่งถึงที่ตรงประตูอุโมงค์พระราม 9นะครับแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นทางเชื่อมกับคลองลาดพร้าวด้วยนะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ท้องคลองให้มากที่สุดในการที่จะรับปริมาณน้ำฝนที่ตกขึ้นมา
ค่ะ วันนี้ก็มีการพร่องเตรียมเริ่มละที่จะพร่องอย่าง
ครับ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะปิดบานนะครับประตูตอนแสนแสบก็เปิดอยู่ 30-40 เซน
ค่ะ
พอช่วงฝนทิ้งช่วงเนี่ยก็เปิดช่วยเอาน้ำข้างนอกเข้ามา
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าที่เหลือก็คือจะดึงไปทางสถานีของกรมชลประทานที่หนองจอกที่จะดึงออกไปทาง8ริ้ว
ค่ะ
ค่ะ
สูบน้ำออกไปทาง8ริ้วไปทางคลองแสนแสบนะครับไปทางคลองนครเนื่องเขตเพื่อที่จะไปลงที่สถานีสูบน้ำริมแม่น้ำบางปะกงที่
ค่ะ
ค่ะ
ท่าถั่วท่าไข่แล้วก็ด้านล่างก็ตกลงไปที่ลาดกระบังนะครับเพื่อที่จะไปลงที่สมุทรปราการมีสถานีสูบน้ำกรมชลคลองของกรมชลสถานีสูบร้อยคิวเพื่อที่จะไปถึงที่ทางด้านล่างสถานีบางปลาบางปลาทางด้านล่างซึ่ง40กว่าล้านลูกบาศก์เมตรของกรมชลณขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำก็ยังไปไม่ถึง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเป็นจุดที่ทางกรมชลเป็นห่วงด้วยใช่ไหมคะจุดนี้
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้อง ก็ห่วงครับหารือร่วมกันครับท่านผู้ว่าพอไปเห็นท่านก็ได้สั่งการให้สำนักการระบายน้ำเนี่ยได้
ค่ะ
เชิญกรมชลมาหารือร่วมกันแล้วเมื่อวานเนี่ยท่านลงไปที่เขตหนองจอกในชุมชนเกาะกลางพื้นที่เขตหนองจอกก็ปรากฏว่าพี่น้องอยู่ในน้ำกันทั้งหมด
ค่ะ
อืม
เพราะว่าน้ำที่สูบของสถานีกรมชลเนี่ยที่มีเครื่อง21ตัวแล้วสูบได้เดิน
ค่ะ
ค่ะ
ได้7ตัวเนี่ยเพราะไม่ได้เครื่องเสียนะครับเดินมากกว่านั้นไม่ได้น้ำไม่ไปต่อ
ค่ะ
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องมีตัวที่จะสูบส่งนะครับไปทางคลองหลวงแพ่งออกไปทางคลองประเวศบุรีรมย์เพื่อจะลงไปทางด้านล่างสมุทรปราการอีกส่วนหนึ่งก็ต้องดึงออกไปทางริมแม่น้ำบางปะกงจะต้องมีตัวที่เป็นเครื่องผลักดันน้ำนะครับในการที่จะสูบส่งน้ำเพราะการเดินทางของน้ำค่อนข้างไกลลงด้านล่างไปทางสมุทรปราการง่ายกว่าที่ไปทางฝั่งตะวันออกแต่ก็ต้องช่วยกันทั้งสองทาง
ค่ะ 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 ต้องมีตัวช่วยเข้ามานะคะ
ครับ
ค่ะ
เป็นจุดที่ยังเป็นจุดเป็นโจทย์ใหญ่ของอุปสรรคในการเตรียมรับมือในการทั้งเรื่องการระบายน้ำนะคะในช่วงที่น้ำฝนพายุกำลังจะมาแล้วนะคะเดี๋ยวต้องกลับมาคุยกันต่อลงรายละเอียดเลยนะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ